เป็นไรวะมิ้น
แกดูผู้ชายคนนั้นดิ
ไหน
นั่นน่ะตรงรถคันนั้นน่ะท่าทางมันไม่น่าไว้ใจเลยว่ะแก
สวัสดีครับ
จับมาเลยค่ะมันคือโจรที่จะมาขโมยรถคันนี้
โอ้ยคุณนี่ก็เยอะไปแล้วผมบอกว่ารถผม
อย่ามาตอแหลจับมันเลยค่ะคุณตำรวจก่อนจะพูดอะไรอ่ะช่วยดูสารรูปตัวเองก่อนนะสภาพเนี้ยหรอจะขับรถเก๋งขับได้แค่ซาเล้งก็บุญแล้วปะ โอ้กว่าจะปล่อยให้มากินข้าวได้
นั่นดิอย่างนานอ่ะ
อืม
ไม่รู้จะประชุมอะไรกันนักกันหนา ถกเถียงกันไปเถียงกันมาอยู่ได้
น่าเบื่อ เออปิ่นกี่โมงแล้ววะแกเรายังเหลือเวลากินข้าวอีกนานไหมอะ
เหลืออีกครึ่งชั่วโมงอ่ะ ไปกันเถอะแก
โอ้
หิวจะตายอยู่แล้วเนี่ย
ไปไปไปร้านไหนดีวะ กินอะไรดีเนี่ย กินอะไร
ร้อนจังเลยแก
ร้อนดิโหกว่าจะออกมาได้
หิวก็หิวเนี่ย เป็นไรวะมิ้น หลบเจ้านี่เหรอวะ เดี๋ยวก็กินข้าวไม่ทันเนี่ย
เจ้านี่เหรอ แกดูผู้ชายคนนั้นดิ
ไหน
นั่นน่ะตรงรถคันนั้นน่ะท่าทางมันไม่น่าไว้ใจเลยว่ะแก
ไหน เออวัดแก จริงด้วย มันจะมาขโมยรถคันนั้นปะวะ
ใช่ ปะ ไปบอกเจ้าของรถกัน
ไปดิ เดี๋ยว รถใครอ่ะ แกรู้จักเจ้าของรถเหรอวะ ฮะ นี่แกรู้จักเจ้าของรถเหรอ
<laughs> ไม่รู้อะ
โอ๊ยอะไรของแกเนี่ย เดี๋ยวมันได้ยินไหม แล้ว ทำไงอะ
มันน่ากลัวมากเลยอะแก เราทั้งเราเดินไปแล้วมัน
ต้องขโมยรถแน่ๆเลยอะ
เออแล้วดูแต่งตัวดิ เฮ้ยปิง แกดูนั่นดิ มันต้องโทรตามพวกมันแน่ๆเลยอะแกฉันว่ารถคันนี้ไม่รอดแน่ๆเอาไงดีวะ
เอาไงดีวะ ก็โทรแจ้งตำรวจสิวะ
<laughs> เก่งมากแกเก่งมากทั้งสวยทั้งเก่งโทรเลยแกโทรศัพท์อยู่ไหน
ฉันเหรอ
เออแกนั่นแหละโทร
ฉันโทรเหรอ
เร็ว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 
โทรก็โทรวะ
เออเดี๋ยวฉันจะจับตาดูมันให้ดีเลยไม่ให้คลาดสายตาเลยท่าทางไม่น่าไว้ใจเลยอะ
เบอร์อะไรอะ
เร็วเร็วสิ มันโทรแล้วอะ
ทำไมตำรวจไม่รับสายเนี่ย
ทำไมช้าจังแกพอดีมันก็เอารถไปหรอก เร็วนี่รับยัง
ยังไม่รับอ่ะ
ทำไมช้าจังวะ มันจะจับได้ปะเนี่ย
มันมอง โอ้ย
ถึงไหนละ แล้วอย่าลืมเอาของที่สั่งมาด้วยนะ
เอามาครับพี่
เออ เร็วๆด้วยเดี๋ยวคนเยอะ
ครับพี่
คุณคะ มีอะไรให้เราสองคนช่วยไหมคะ เหมือนว่าคุณน่าจะกำลังต้องการความช่วยเหลือนะ
อ๋อไม่มีแล้วครับพอดีเรื่องผมจัดการเรียบร้อยแล้วแต่ยังไงผมขอบคุณคุณสองคนมากๆเลยนะครับที่มีน้ำใจให้ผม
ฉันเห็นคุณอยู่แถวนี้ตั้งนานแล้ว รถคุณมีปัญหาหรือเปล่าคะ
ก็ พอดีผมลงไปซื้อของอะครับแล้วลืมกุญแจไว้ในรถ
อ๋อเป็นแบบนี้นี่เองลืมกุญแจไว้ในรถเนาะ
แต่โชคดีนะครับผมหยิบโทรศัพท์ติดมือมาด้วยไม่งั้นคงลำบากกว่านี้แน่
เอ้า คุณตำรวจมาพอดีเลย เชิญทางนี้เลยค่ะ
สวัสดีครับ
จับมาเลยค่ะมันคือโจรที่จะมาขโมยรถคันนี้
โอ้ยคุณนี่ก็เยอะไปแล้วผมบอกว่ารถผม
อย่าเพิ่งทะเลาะกันนะครับ เดี๋ยว ถ้าคันนี้เป็นรถของคุณจริง ผมขอดูเอกสารรถที่มีชื่อของคุณหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับคุณตำรวจ เรื่องเอกสารผมไม่มีปัญหาหรอก แต่พอดีอ่ะผมลืมกุญแจไว้ในรถ เอาเอกสารออกมาไม่ได้
เห็นไหมล่ะคะ มันจงใจปกปิดหลักฐาน
คุณ มันชักจะไปกันใหญ่แล้ว ก็ผมบอกว่ารถผม
อย่ามาตอแหล จับมันเลยค่ะคุณตำรวจ ขนาดจับได้คาหนังคาเขาขนาดเนี้ย ยังจะปากดีอีกเนาะ คุณขา ก่อนจะพูดอะไรอ่ะ ช่วยดูสารรูปตัวเองก่อนนะ สภาพเนี้ยหรอ จะขับรถเก๋ง ขับได้แค่ซาเล้งก็บุญแล้วปะ
ผมว่าคุณพูดแรงไปแล้วนะ ทำไมผมแต่งตัวแบบเนี้ย ผมจะขับรถแบบนี้ไม่ได้ฮะ
ใจเย็นก่อนนะครับ ผมว่าเราดูหลักฐานกันก่อน เราอย่าเพิ่งไปปักปำเขา
หลักฐานอะไรอีกคะ แค่นี้มันก็ชัดพอแล้ว
เฮ้ยลูกพี่อยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยลูกพี่เราอยู่ไหนวะเนี่ย แกบอกว่าอยู่แถวๆนี้นี่หว่า ข้างหน้ามีอะไรอ่ะ หรือว่าลูกพี่เกมวะ
จับมาเลยค่ะ จับมาเลย มันเป็นโจรค่ะ
เอ้า
โอ๊ย จับมาสิคะ
เร็วๆคุณตำรวจ
โอ๊ย
เกิดอะไรขึ้นครับลูกพี่
นี่ไงคะคุณตำรวจ แก๊งมันค่ะ คุณตำรวจค้นตัวมันอีกคนเลยค่ะ ฉันว่านะไอคนเนี้ยมันต้องมีอุปกรณ์งัดแงะมาด้วยแน่ๆเลย ฉันได้ยินมันคุยกันค่ะ
ใช่ค่ะ
งั้นผมขออนุญาตตรวจค้นนะครับ
เชิญครับ
ขออนุญาตครับ
ค้นเลยคุณตำรวจ
เจอเลยครับ
ฮะ กุญแจ
ใช่ครับ เขาเรียกว่ากุญแจ และมันเป็นกุญแจสำรองรถผมเอง ผมให้ยุทธเนี่ยมันเอามาให้ มันเป็นลูกน้องผมเองอ๋อแล้วก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ว่าทำไมผมมีลูกน้อง และผมถึงมาทำเอง เออ ยุทธเห็นทุเรียนต้นนั้นไหม ต้นนั้นอะ ผมว่ามันต้องใส่ปุ๋ยเพิ่มนะ ยังไงผมรบกวนยุทธไปซื้อปุ๋ยผมหน่อย
ถุงสีเขียวเหรอครับ
เฮ้ย ไอถุงสีเขียวว่ามันยาฆ่าหญ้า งั้นเอาแบบนี้ เดี๋ยวผมไปซื้อเองดีกว่า คืนยุทธซื้อมาผิดนิดลูกผมตายแน่ๆ เรื่องราวทั้งหมดมันก็เป็นแบบนี้แหละครับ และการที่คุณสองคนคิดว่าผมเป็นโจรอ่ะ เพราะผมแต่งตัวแบบนี้ใช่ไหม ฮะ ผมถามคุณคำหนึ่งเถอะ ใครจะใส่รองเท้าคัชชูไปเดินในร่องสวน มันจะบ้าหรือเปล่าอ่ะ นี่คุณสองคนนี้มองคนภายนอกจริงเลยนะ
พวกฉันขอโทษ ก็ พวกฉันแค่กลัวว่านายจะมาขโมยของในรถคันนี้นี่
ขอโทษง่ายๆแบบนี้นะ
ก็ พวกฉันขอโทษแล้วไง นะยกโทษให้พวกฉันนะ อย่าถือโทษ อย่าโกรธ อย่าเอาผิดอะไรพวกฉันเลยนะ
แต่ ผมดูไปแล้วนะ การที่คุณสองคนหวังว่าเป็นพลเมืองที่ดีอ่ะ ผมดูแล้วมันน่าสอดรู้สอดเห็นมากกว่านะ
หวังดีสิ สอดรู้สอดเห็นอะไร ไม่มี
คุณตำรวจคะ แบบนี้พวกเราสองคนจะโดนข้อหาอะไรไหมคะ
ถ้าคนคนนี้ไม่ติดอะไรอ่ะ พวกคุณก็ไม่โดนอะไรหรอกครับ
ผมไม่ติดหรอกครับคุณตำรวจ ผมเข้าใจครับ ว่าเขาสองคนน่ะ หวังดี เป็นพลเมืองที่ดี แต่ผมขอเตือนไว้หน่อยนะครับ ทีหน้าทีหลังจะทำอะไรอ่ะ หัดดูตาม้าตาเรือบ้าง ไม่ใช่ยัดเยียดข้อหาคนอื่น เดี๋ยวมันจะเดือดร้อนกันไปทั่ว
จะไม่สอดรู้สอดเห็นอีกแล้วค่ะ จะไม่ทำอีกแล้วค่ะ
ขอบคุณนะคะ ที่ไม่โกรธแล้วไม่เอาผิดกับพวกเราสองคนนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ คนเรามีผิดพลาดกันได้
ต่อไปนี้ก็ดูให้ดีๆนะครับ อย่าแจ้งความโดยไม่มีมูล ไม่มีข้อเท็จจริง นอกจากที่มันทำให้คนอื่นเสียเวลาแล้วเนี่ย คุณอาจจะกลายเป็นคนที่ผิดเองนะครับ
ค่ะคุณตำรวจ
ค่ะคุณตำรวจ